นี่ครับมาดูความน่ารักของลุงพลนะฮะวันนี้นะครับ โอ้ยนานๆได้เจอกันนิกกี้ลุงพลไม่ค่อยจะได้อยู่บ้านเลยนะช่วงนี้นะ งานทุกวันนะไปนู่นไปนี่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะฮะ พอวันนี้มาเจอนิกกี้ก็จำได้เนาะจำเจ้าของได้นะฮะ นี่ ทำไมนิกกี้ไม่ใส่เสื้อแล้วโจ้ตอนเนี้ยปกติมันจะใส่เสื้อ ฮะ เอาปกติมันใส่เสื้อไม่ใช่เหรอ วันนี้ทำไมไม่ใส่
ลงโคลนหมด
อ๋อมันลงโคลนใช่ไหมก็เลยไม่ใส่ให้มัน ช่วงนี้ลุงพลใส่เสื้ออะไรนะเขาเรียกผ้าครามบ่อยจังช่วงนี้
อันนี้
ครับ
เป็นผ้าคามครับ
ผ้าครามเนาะช่วงนี้ใส่ผ้าครามบ่อยนะหนาวแล้วฮะหรือไง
ใส่ผ้าคามแล้วมันอุ่น
มันอุ่นเนาะโอ้อุ่น
เวลาหน้าหนาว
ครับ
ก็อุ่น เวลาหน้าร้อนก็เย็นสบายเพราะมันระบายอากาศได้ดี
ก็เย็นสบายอ๋อ ครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของผ้าคาม
ผ้าครามแท้เนาะ
ที่ถนนคนเดินอ่ะ ถนนผ้าคามสกลนคร
ไอ้ที่ ข้างวัด
ตั้งพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร
วัด พระธาตุเชิงชุมใช่เยอะมากร้านที่นั่นนะ
ครับเมืองสกลนคร
อันนี้เริ่มโตแล้วนะเมื่อก่อนมันยัง
มันเพิ่งจะถึงขวบกว่านะ
ขวบกว่าเหรอ
กว่า
อ๋อนี่ขวบกว่าแล้ว มันเริ่มโตแล้วมันชอบหยอก มันชอบกัดไก่ทำไมมันไม่ถูกกับไก่นะ <laughs> ชอบวิ่งกัดไก่
เอ้า ก็คำมึงเพื่อหมาหยอกไก่นะ หยอกไปหยอกมางับ้ไก่เลย
<laughs> โอ ย แมนหมาหยอกไก่
มันอยากกินไก่แต่ว่ามันก็หยอกไปหยอกมามันก็เราก็ว่ามันเล่นหยอกไก่
เอ๊ะนี่พาดพิงถึงใครครับเนี่ย
พอหันหลังปุ๊บมันก็กินไก่
<laughs> จริงเหรอสมภารไม่กินกับวัดอันเดียวกันเปล่า
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเหรออ๋อ <laughs> คนละสำนวนเนาะนี่ฮะ หมาหยอกไก่ โอ้ พรุ่งนี้งานเริ่มกี่โมงครับลุงพลครับ
ครับเดี๋ยวไปเอาครับเหลือแค่3ตัวเนาะ ครับ อย่างอื่นแล้วครับต้นไผ่อะไรอะไรอื่นที่
มีทีมงานมาเนาะ
ต้องเตรียม
มีทีมงานจากวัดดานพระอินทร์นะฮะมาตั้งปรำพิธีด้านนู้นนะฮะ
พอแล้วใช่ไหม
โอ้นะครับ มีฉัตรสองฉัตรนะฉัตรเงินฉัตรทองด้านนู้น แล้วก็จะตรงนี้จะเป็นปรำพิธี แล้วพรุ่งนี้จะทำการบวงสรวงเริ่มเวลาอะไรลุงพลครับ
ตอนเย็นแบบนี้ครับ
ช่วงเย็นเหรอ
เย็นแบบนี้
อ๋อช่วงเย็นนะครับโอ้ไม่ใช่บวงสรวงเช้านะ
ตอนเช้าก็เป็นพิธี ทาง
ศาสนา
กับ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
อ๋อ แต่บวงสรวงช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะฮะทุกท่านครับเป็น พิธีกรรมทางศาสนานะมีพระมีอะไรมาสวดนะฮะ นี่ตรงนี้บรรยากาศดีฮะโล่ง นี่ฮะ โล่งมากเลยตรงนี้ถมเรียบร้อยนะฮะถมดินเรียบร้อยพร้อมที่จะ ทำการสร้างพญานาคนะฮะลุงพลก็เดินงานต่อนะฮะตาม ที่ได้ พูดเอาไว้นะฮะตามที่อาจารย์ได้ บอกให้สร้างนะครับว่าตรงนี้นะฮะเพื่อเสริมบารมีนะผมเห็นในข่าวบางข่าวบอกว่าถ้าลุงพลไม่สร้างพญานาคนี่อาจจะ ถึงขั้นเสียชีวิตนะผมเห็นในช่องข่าวนะอันนี้เอาเท่าที่อ่านมานะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างนะสร้างตรงนี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ยเพื่อเสริมบารมีลุงพลนะฮะนะครับ คลิปสั้นๆนะฮะความน่ารักน่ารักของลุงพลนะฮะแล้วก็เจ้านิกนะฮะแล้วก็ รวมถึงบริเวณที่จะสร้างตรงนี้ด้วยฮะตรงลานพญานาคตรงนี้นะครับ ตรงเจ้าแม่โสระพีเดิมนะฮะแล้วก็ถมดินเรียบร้อยสวัสดีครับ